สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาเจอกับครูยุพินเช่นเคยนะคะลูกวันนี้นะคะเราจะเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะลูกเราจะเรียนเรื่องนะคะ การนับเวลาตามระบบสุริยคตินั่นเองนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่า การนับเวลา ตามแบบระบบสุริยคติเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ การนับเวลาตามระบบสุริยคตินะคะ หมายถึงนะคะการนับเวลาแบบสากลนะคะลูกโดยการยึดการโคจรของอะไรคะ การโคจรของโลกนะคะรอบดวงอาทิตย์เป็นหลักนะคะ เช่นนะคะ สมัยโบราณนะคะผู้เฒ่าผู้แก่เคยบอกว่า ตอนกลางวันนะคะเขาไม่มีนาฬิกาใช่ไหมคะสมัยนั้นก็จะอาศัยดวงอาดวงอาทิตย์นะคะ ถ้าดวงอาทิตย์นะคะ เลยหรือเหนือศีรษะของคนเรานะคะ ก็นับตอนนั้นว่าให้เป็นตอนกลาง วันหรือที่กลางวันที่เป็นตอนเที่ยงนะคะเด็กๆคือเที่ยงวันก็สามารถรับประทานอาหารตอนกลางวันได้นะคะอ่าต่อไปนะคะลูกเรามาดูกันเลยนะคะ โลกหมุนรอบตัวเองนะคะหนึ่งรอบเท่ากับกี่วันคะหนึ่งวันนะคะ โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบเท่ากับหนึ่งวัน เด็กๆจำให้ดีนะคะ นะคะ อันนี้คือลักษณะการหมุนของโลกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบ เช่นเราตื่นนอนนะคะ เราตื่นนอนนะคะ เรานอนที่บ้านของเรานะคะ กิจวัตรประจำวันของเรานะคะ เด็กๆดูตามลูกศรครูพินให้ไปนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึง เย็นนะคะ เราจะทำอะไรกิจวัตรประจำวันของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ พอเราทำเสร็จนะคะ มันก็ ถึงเวลาต้องเข้านอนนะคะ พอถึงเวลาต้องเข้านอนนะคะ มันก็จะหมุนรอบมาตรงนี้ นอนเสร็จแล้วเด็กๆก็ได้เวลาตื่นเช้าใช่ไหมคะ มาโรงเรียน พอตื่นเสร็จกิจวัตรประจำวันเด็กเสร็จสิ้นก็จะกลับไปที่อะไรเหมือนเดิมคะ นอนนะคะ นี่คือนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อของโลกที่หมุนรอบตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มาดูนะคะว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเท่ากับเวลาหนึ่งปีนะคะ เด็กๆดูนะ โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเท่ากับหนึ่งปี ถ้าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์สองรอบก็สองปีสามรอบก็สามปี แบบนี้นะคะ หรือ เป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือ สามร้อยหกสิบหก วันนั่นเองค่ะ เด็กๆดูนะคะว่าวันนะคะ มีอยู่เจ็ดวันถูกไหมคะ ในหนึ่งสัปดาห์ หรือหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันเหมือนที่เด็กๆรู้ มาก่อนหน้านี้นะคะ ที่คุณครูตอนอนุบาลคุณครูพาสอนใช่ไหมคะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันหนึ่งวันนี้สองวันนี้นะคะ เราไปดูกันว่า สัปดาห์แรกนะคะ หรือวันที่หนึ่งของสัปดาห์คือวันอะไรนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ อ่ะมาแล้วค่ะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันแน่นอนค่ะหนึ่งต้องเป็นวันอะไรคะลูก ตามระบบสุริยคตินะคะ จะต้องเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งวันอาทิตย์คือสีแดงนะคะ วันที่สองของสัปดาห์จะต้องเป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ วันที่สองของสัปดาห์นะคะ จะเป็นวันอังคาร ซึ่งวันอังคารจะเป็นสีชมพูนะคะ ต่อไปเลยค่ะลูก วันที่สี่ของสัปดาห์จะตรงกับวันพุธ ซึ่งวันพุธมีสีเขียวค่ะ ต่อไปเลยนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ ก็คือจะเป็นวันที่ห้าของสัปดาห์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ วันที่หกของสัปดาห์จะเป็นสีอะไรคะ สีฟ้าคือวันศุกร์ค่ะ และมาดูนะคะ วันสุดท้ายของสัปดาห์ของเรานะคะ จะตรงกับวันเสาร์ซึ่งเป็นสีม่วงนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆนะคะ มาโรงเรียนกี่วัน เด็กๆจะมาโรงเรียนทั้งหมดห้าวันนะคะ คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์นะคะ แล้วเด็กๆนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์ เด็กๆจะมีวันหยุดสองวันนะคะ คือวันอาทิตย์และวันเสาร์นั่นเองค่ะ ต่อไปเลยนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องเดือนนะคะ เดือนนะคะจะมีทั้งหมดสิบสองเดือน ก็จะเป็นหนึ่งปีนะคะ หรือหนึ่งปีจะมีสิบสองเดือนนั่นเองค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีเดือนอะไรกันบ้างนะคะ หนึ่งค่ะ เดือนมกราคม สอง เดือนกุมภาพันธ์ สาม เดือนมีนาคม สี่ เดือนเมษายน ห้า เดือนพฤษภาคม หก เดือนมิถุนายน เจ็ด เดือนกรกฎาคม แปด เดือนสิงหาคม เก้า เดือนกันยายน สิบ เดือนตุลาคม สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน และสุดท้ายค่ะ เดือนที่สิบสองนะคะ เดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าตัวเองเนี่ยเกิดในเดือนอะไรนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะของคุณครูเองนะคะ คุณครูเกิดเดือน สิบเอ็ด ค่ะ คือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ เด็กๆ ครูพินมีการบ้านนะคะ เด็กๆลองถามผู้ปกครองดูซิว่า เด็กๆเกิดเดือนอะไรกันบ้างนะคะ แล้วเราจะมีแบบฝึกหัดท้ายคลิปนี้นะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ ข้อควรจำนะคะ เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะลูก ว่าเดือนนะคะที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมนะคะ มี สามสิบเอ็ด วัน มีอยู่ เจ็ด เดือน เด็กๆลองย้อนไปดูนะคะ ว่าได้แก่เดือนอะไรกันบ้าง ซึ่งเรื่องนี้ครูพินได้สอนแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าย่นนะคะ มี สามสิบ วัน จะมีทั้งหมด สี่ เดือนนะคะ ต่อไปค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าพัน จะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วัน จะมีแค่เดือนเดียวเท่านั้น ดูนะ เดี๋ยวคุณครูจะดูว่าเด็กนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสี่ สี่สิบ คน จะมีใครบ้างที่เกิดเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าพันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมา วิชาประวัติศาสตร์นะคะลูก แล้วเด็กๆก็ต้องเขียนวันที่คือวันพุธที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสร็จแล้วขีดอะไรคะ ขีดเส้นทุกครั้งต้องทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเด็กๆต้องเขียนคำสั่งทุกครั้งนะคะ และก็ขีดเส้นคำสั่งสองเส้นนะคะ เด็กๆก็เขียนว่าหัวข้อแรกนะคะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันก็ขีดเส้นเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันได้แก่วันอะไรบ้าง หนึ่ง ครูพินขออนุญาตยกตัวอย่าง หนึ่ง วันอาทิตย์ สีแดงนะคะ เด็กๆก็ต้อง ยกตัวอย่างนะคะ สีให้คุณครูด้วย ต่อไป สอง วันจันทร์สีเหลืองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวงกลมนะคะ เด็กๆใช้สีแค่ระบายก็ได้ หรือจะเป็นสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมแล้วระบายสี วาดรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ระบายสีแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ รูปภาพอิสระนะคะ ตามจินตนาการเลย ต่อไปค่ะ หลังจากเราได้วันแล้วเราก็มาดูเดือนนะคะ หนึ่งปีมีสิบสองเดือนนะคะ เด็กๆขีดเส้นเหมือนกันสองเส้นนะคะ ขึ้นเดือนที่หนึ่งค่ะลูก เดือนมกราคม สอง เดือนอะไร สาม สี่ ไล่ไปจนกว่าจะถึง สิบสอง เดือนนะคะ สิบสอง เดือนแล้วท้ายเดือนที่ สิบสอง นะคะ ตรงนี้นะคะ คุณครูจะถามเดือนเกิดของนักเรียนเองนะคะ เดือนเกิดของเด็กๆนั่นเองนะคะ ว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ยเกิดเดือนอะไรกันบ้าง เด็กๆจะเอาข้อมูลมาจากไหน เด็กๆต้องสอบถามกับผู้ปกครองเด็กๆเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูพินขอฝากไว้แค่นี้นะคะ Goodbye ค่ะ แล้วเจอกับครูพินใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ